ชีวิตที่ต้องดำเนินไป จริงๆแล้วการเป็นตัวของตัวเองเป็นอะไรที่สบายใจสุดแล้ว การใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นไม่ได้เป็นแบบที่ใครบังคับ มันก็คือความสุข ล่าสุดปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่า ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเรา ก็ใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา ก้องห้วยไร่ได้มาคอมเมนต์ไปว่า ร่างกายพ่อแม่ให้ จิตใจเป็นของเรา ทางด้านนุกเองก็ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง เฟซบุ๊ก เช่นกันว่าไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ใครชมว่าดี แค่รู้ว่าจิตสำนึกที่เรามีมันดีก็พอแล้ว แฮชแท็กเฮียหลาม งานนี้แฟนคลับต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เป็นจำนวนมาก อยากบอกทั้งสองคนว่าเต็มที่กับชีวิตไปเลยจ้า ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ